พื้นฐาน ของชีวิตเราก็คือทาน ศีลภาวนา ให้เราทำให้เรา บำเพ็ญอยู่ตลอดเวลา ทานศีลภาวนา ทานคืออีหยัง หลายคนกันเว้าเรื่องทานต้องนึกถึงวัดอย่างเดียว นึกถึงวัด ต้องใส่บาตรต้อง มาบริจาคเอาเงินเอาคำมาบริจาค อันนี้จริงคำว่าทานนั้นก็คือความเอื้อเฟื้อ ความแบ่งปัน ช่วยเหลือคนอื่น ความมีน้ำใจ มีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลคนโน้นคนนี้ ยิ่ง ถ้าคนอื่นเขาได้ได้รับความลำบากมา เราช่วยอะไรพอจะช่วยได้ ก็ช่วยเข้าไป นั่นแหละคือคำว่าทาน เหมือนกับพระเวสสันดร กันให้ทานอยู่ไสอยู่วัดอยู่บ่ ไปออกพอออกฟังเทศน์มหาศาลเพิ่นก็ให้ทาน ผู้ใดมาขอสั่งขอมา ขอทรัพย์สินเงินทอง อันนั้นคือมีคนมาขอเพิ่น ทานแม้กระทั่งลูกเมีย ถ้าบอกว่าทานลูกเมียหลายคนก็จะบอกว่าพระเวสสันดรนี่ เป็นคน เห็นแก่โต บ่หักลูกหักเมียบ่บอก หลายคนมักจะคิดถึงสัตว์นี้ ยิ่งในโลกปัจจุบันนี้ คนสมัยใหม่ บอกว่าพระเวสสันดรได้เห็นแก่ตัว ทานลูกทานเมีย บ่มีผู้ใดดอกมาหักลูกกันมา อันนั้น ขนาดสัตว์เดรัจฉานมันยังรักลูกนี่พระเวสสันดรทานลูก อันนั้นคือความคิดแบบปุถุชนอย่างพวกเขา ความคิดแบบคน บ่มีปัญญาคือพวกเขา ที่พระเวสสันดรทานกันหาชาลี เพราะอะไร เพราะต้องการส่งลูกกลับเวียงกลับวัง ส่งลูก เขาไปหาปู่หายา ทำไมจึงบอกว่า ส่งลูกกลับเพราะ พระเวสสันดรก็มองแล้วถ้า กันหาชาลีอยู่ในป่า ความเจริญเติบความเจริญในด้านสติปัญญาหรือว่าการอะไรก็แล้วแต่ก็คงจะไม่มี ก็เลยอยากจะส่งลูกให้กลับไปสู่เวียงสู่วัง ก็ต้องคิดถึงพระเวสก็ได้ไม่ออกก็ออก คิดฮอดเจ้าของ คิดฮอดพอออกไม่ออกว่าเขาหักลูกเขาอย่างไร พระเวสสันดรเด่นหลายของพวกเขาก็แล้วกัน เขาว่าเขาหักลูกเขาอย่างไรนั่นหมายความว่า เวลาลูกของเราเนี่ย ที่เรา อยู่ในครอบครัวเราอยากให้ลูกเรามีความเจริญ เป็นยังไงทุกมือนี่ อยากให้ลูกไปเรียนโรงเรียนดังๆอยู่ไกลปานใดก็ส่งไปบนในเมือง หอดย่ำสอบเขาก็สอบ พอสอบซื้อจ้างเขาพ่อ อันนี้คือเขา พระเวสสันดรก็เหมือนกัน อยากให้ลูกกลับมาสู่ความเจริญ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าชูชกจะพา กัณหาชาลีกลับบ้าน หูที่หลัง ก่อนพระเวสสันดรจะให้ กัณหาชาลี พระองค์ตั้งราคาไว้อย่างไร ตั้งราคาลูกสาวลูกสาวคือไปกัณหาบอก ตั้งราคาลูกสาวไว้หลายพันไหน ถ้าใครจะไถ่จะถอน ลูกสาวนั้น ช้างม้าวัวควาย ทาสหญิงทาสชายกรรมกร อย่างละห้อย อย่างละร้อย สร้างร้อยโตมาร้อยโตงัวร้อย ทาสยิ่งทาสซ่าอย่างละร้อย นี่คือราคาที่จะ ไถ่ตัวลูกสาว นอกจาก สิ่งมีชีวิตแล้วยังมีทองคำ หนึ่งร้อยแท่ง หนึ่งร้อยแท่ง แม่นี่ไม่ไม่ออกก็ออกผู้ฟังเทศมหาศาล ส่วน ค่าตัวลูกชายถ้าใครจะไถ่เอา เป็นบอตีราคา สัตว์สาวาสิ่ง ตีราคาเฉพาะทองคำ ลูกชายนั้นราคาทองคำหนึ่งพันแท่ง ถามไม่ออกมาถามก็ออกมา ถามไม่ออกก็ออกเป็นสู้ศกสิเอาเด็กน้อยสองคนแล้วสิไปเอาเงิน สิไปทองคำ สิไปเอาสร้างมากว่าคุ้ย อันไม่อาตมาอาตมาครับพูดแล้วเมืองซีพี่หมดเลย พากันหาซาลีไปหา เสด็จปู่หมดเลย ไอ้เสียวเด็กน้อยสองคนไปเลี้ยง อันไปหา พระเจ้าซีพี่ก็ได้ทั้งสร้างมากงัวคุ้ย ได้ทั้งถาดยิงถาดทรายได้ทั้งทองคำอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยเหลี่ยมหนึ่งร้อยแท่ง ไอ้สิบเอา เป็นบอกว่าสู้โศกมากกันหาซาลีมาหอดทางสองแบ่งทางซ้ายไป เมืองกะเล่งกะลาดทางขวาไปเมือง สีพี่ ลืมทางเมื่อบ้านเจ้าของมันเป็นไปบ่ได้หรอกคนเที่ยวทางมันสิลืม หรือไปออกลืมทางเขาเพื่อนเจ้าของอยู่บ่ มีทาง เพราะชูชกต้องการจะเอากัณหาชาลีนี่ไปแลก ไปแลกกับทองคำไปแลกกับสร้างม้างัวควาย เลยบุรมุ่งนาวไปหาพระเจ้าซีพี นั่นแหละคือปัญญาของพระโพธิสัตว์เราไม่ถึงท่าน ถ้าปัญญาถ้าจุดประสงค์สูงสุดก็คือพระโพธิญาณนั่นแหละ อันนั้นเป็น อีกส่วนหนึ่ง อันนี้เรื่องเรื่องของการให้ทาน พระเวสสันดรท่านให้ทาน มีอะไรท่านก็ให้ ใครมาก็ให้ ใครมาก็ให้ แม้กระทั่ง บางคนในอดีตกาลเนี่ยท่านตั้งความปรารถนาตั้ง อธิษฐานจิตไว้เลยบอกว่าถ้าข้าพเจ้า ยังไม่ได้ให้ทาน ถ้าข้าพเจ้ายังไม่ได้ให้ทานข้าพเจ้าจะไม่รับประทานจะไม่กินอะไร นั่นก็หมายความว่าแต่ละวันแต่ละวันถ้ายังไม่ได้ให้ทาน สิบ่ยอมกิน บ่ว่าจะกินข้าวบ่ว่าจะกินน้ำ บางคนเป็นเช่นนั้น อันนี้คือทาน ศีล ศีล ศีลก็คือศีลห้านี่แหละ หลายคนบอกบอกว่าโอ้ยไปรักษาศีลมันจะได้ไปกินไส แม่และผู้บานมากินกับสุขปัจจัย ก็ว่าได้นี่ คำว่า รักษาศีลกับเพิ่นก็บ่ได้ห้ามไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่แหละ เพิ่นก็บ่ได้สั่งบ่ได้ห้ามไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่นี่แหละ แต่ว่า ถ้าคนไม่มีศีลน่ะ เอาโดยเฉพาะข้อสอง มันบ่แม่นแต่ว่าลักเอานำกันเด้บ่แม่นว่าแต่ละ จกเอาเงินในกระเป๋ากันเท่านั้นเด้ อันบ่มีศีลข้อสองเฮ็ดจังได๋คันหัวมันก็ย่าง คันแท้มันก็เกี่ยว เกี่ยวอยู่ไม่ออกทงไห้ทงหน้า แต่ละปีแต่ละปีเนี่ยซัวจนเกี่ยวเบิดกันแท้ นั่นแหละคือบ่มีศีลข้อสอง ปีนี้ต้นมะม่วงมันอยู่ นอก อยู่นอกหัวพอปีหน้าไปเจ้าของอีก เจ้าของก็บ่อยู่กับล้อมเอาซ้ำ มันหัวมันย่างได้ นั่นแหละศีลข้อสอง เฮ็ดจังได๋บัดพอเจ้าของก็มากก็ทะเลาะกันเถียงกันตีกันนี่แหละ ขึ้นโลกขึ้นศาลกัน นั่นแหละคือศีลนั่น ให้เราประพฤติปฏิบัติเพราะ ต้องการให้เรา ไม่ไปเบียดเบียนไปรังแกกัน ภาวนา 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 ก็คือ การท่องบนสาธยายก็เรียกว่าภาวนา คือเฮามาเห็นเมื่อนี้แหละ อิติปิโสภควาจนฮอดสอดแจ้ง นั่นแหละคือการภาวนา เรานั่งสมาธิ นั่นแหละคือการภาวนา นั่นแหละคือการภาวนา อันนี้เป็นพื้นฐานในการบำเพ็ญบุญ